หมอกับว่าอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยนี่
ไอ้แกนเจ็บนะ อ้าวไม่เจ็บหรอก
อ๋อ ไม่เจ็บหรอ
เจ็บไหมเจ็บหน่อย
อันนี้ของน้องนะนี่ของพี่นะพี่เอาไว้ตรงนี้นะอันนี้ไว้ติดอะไรเนี่ย M95 อันนี้ผ้าปิดจมูกไงเนี่ย ผ้าปิดจมูกคุณหมอเอาต้องเอาตัวนี้ใส่ด้วย เดี๋ยวนะ
แกนเอากี่ไม้
ยาย
แก
พูด
น
จ้า
โอ้ ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจอไม่เจอ
เอาเงินเจ็บเลย
ไม่คือแค่ได้เหรอลูก ยายจะกินไก่เนี่ยเห็นไหมนี่ไก่ KFC เนี่ย ขอบคุณเสื้อผ้าขอบคุณของเล่นหนูนะคะ
แจนทำหน่อยพี่แจน
ทำอะไรอะลูก
แจนทำหน่อยจ้า
ทำหน่อยจ้า
แจนทำหน่อย
เอาทำอะไรลูก
เอา กุ้งกุ้งกุ้งทำกอย
เดี๋ยว ยายสู้
กุ้งทำพลอยไป
ไหน
กุ้งทำพลอยไป
กุ้งทำพลอย
กุ้งกุ้งกุ้ง
แป๊บนึงแป๊บนึง
เจ็บเลยแจนเจ็บแล้ว
เจ็บแล้วค่ะเจ็บแล้ว เอาละ
แม่ ยันปวด
จ้า
ฉีดหน่อย
อ๋อฉีดหมอหน่อยเหรอ
เจ็บ
โอเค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 เจ็บจังเหรอคะลูก เจ็บจังเหรอคะ
เจ็บจัง
ตู้เย็นเป็นนี่หอดเสียงเพลงเลยสอนบอกจ้ะ
เจ็บเจ็บจัง ฉีดหมอฉีดอะ
ว่าล่างควรไปก่อน
แจน แจน เจ็บก็เอานี้
อันนี้ฉีดตรงนี้เหรอคะ
ไม่ขนาดเครื่องซักผ้าเมื่อวาน
โอ้ไม่ร้องนะเอาพลาสเตอร์ติดแผลก่อน ตรงนี้
ฉีดยาให้หน่อย
ค่ะเอาวัดไข้อยู่ไหนอ่ะแล้วที่วัดไข้อยู่ไหนลูก อันนี้ตรวจฟันเหรอคะไหนดูลิ้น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 อ้า อ้า โอเค ตัวให้ยายตรวจตรงนี้เหรอลูกโอเคได้นะ
มาเจ็บจัง
นี่ไงใส่หูตรงเนี้ย ตรงเนี้ย
มาเจ็บ
อ่ะ ตรวจหัวใจก่อนตุ๊บตักตุ๊บตักตุ๊บตักตุ๊บตุ๊บตักตุ๊บตักตุ๊บ
ที่เขา
ตุ๊บตักตุ๊บตักตุ๊บโอเค
เอาลุงวิทย์นอนแล้วเร็วมาตรวจให้หน่อยเร็ว
เนี่ยแล้วของ น้องเพชรอยู่นน อันนี้ของพี่พลอย
เอามาตรวจให้คนป่วยหน่อยเร็ว
เอาใส่หูลูกใส่หูตรงนี้ หูตรงนี้นะ
เอานอนแล้วคนป่วยนอนแล้วมาตรวจให้หน่อย
ใส่ตรงนี้นะคะ โอเคนี่ไง
นี่แม่
หนูไปตรวจลุงวิทย์เลยตรวจลุงวิทย์แล้วลุงวิทย์มาลุงวิทย์ไม่สบายแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
อ๋อจะตรวจยายแสนเหรอ อ๋อตรวจยายแสนนะคะคุณหมออย่านั่งพับเพียบคุณหมอไม่ทันกิน มา คุณหมอต้องคล่องแคล่วหน่อยนึง อ่ะ อึ๊บ อาม คุณหมอทำไมน่ารักจัง
จุ๊บหน่อย
เออจุ๊บหน่อย
แม่
ว้า
ปิดแผลนะตรวจแผลนะ
ย จุ๊บหน่อยหมอ
ไหนแผลอยู่ตรงไหน
ลูกไหน ใคร อะไร
ของเล่น
ของเล่นเหรอมีที่ไหนอีกอ๋อมีอีกด้วยเหรอตาดีครับนี่น่ะ ของเล่น มีอะไรอ่ะมีหน้ากากอนามัยแล้วยายใส่ให้เนี่ยยายเอานี้ใส่ก่อน มันจะมีสายรัด อันนี้ถอยมานี่หน่อยถอยมานี่มานี่ ตรงนี้ยายจะ ใส่ตรงนี้ให้ก่อนนะคะ
มาถ่ายแบบด้วย
ฮะ
มาตรวจเนาะ
ตรวจหมอเหรอ นี่ไว้ข้างในดีกว่า เนี่ย ตรงเนี้ย